การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของชาวราศีพฤษภครับ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาชาวราศีพฤษภกันครับ ว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นหากคุณไม่มั่นใจนะครับ หรือว่าไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีพฤษภหรือไม่ หรือว่าเกิดในราศีใด สามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาดูให้ว่าคุณนั้นเกิดในราศีใดนะครับ ก่อนที่จะมาเริ่มทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตามครับ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ในครั้งนี้ครับเราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ของชาวราศีพฤษภนะครับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ดวงชะตาการงานของชาวราศีพฤษภต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงครับ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งนำไปสู่สถานการณ์ที่ดี นำชาวราศีพฤษภไปสู่ในเรื่องของดวงชะตาการงานที่ดีครับไพ่สิบถ้วยเนี่ยเราจะพูดถึงชาวราศีพฤษภนั้น เรียกได้ว่าในเดือนกันยายนนี้สิ่งร้ายๆหรือว่าสถานการณ์ความยากลำบากต่างๆ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ในเรื่องการทำงานได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขในการทำงาน แล้วก็ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณครับ ใครที่ทำงานกับครอบครัวนะครับ ทำงานเป็นครอบครัวหรือว่าทำงานกับคนรักก็ต้องบอกว่าจะเป็นลักษณะของการช่วยเหลือกันในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ในขณะเดียวกันคนทั่วไปก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งดีๆบางอย่างนะครับ ที่ครอบครัวนำพามาให้ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆของคุณนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสในเรื่องของข้อเสนอดีๆบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆของคุณครับ การทำงานทำสิ่งต่างๆของชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้นะครับ กับไพ่บทสรุปอย่างไพ่สามเหรียญก็จะพูดถึงความสำเร็จ การได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็เรียกได้ว่านะครับจะสามารถผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นไปได้ด้วยดีนะครับ ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีไม่ว่าคุณกำลังจะเจรจาธุรกิจต่อรองหรือว่า นะครับติดต่อในเรื่องงานใดๆนะครับในเดือนกันยายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีครับเป็นช่วงเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะราบรื่นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับชาวราศีพฤษภทั้งหลายครับในเดือนกันยายนนี้ครับชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะมองเห็นโอกาสมองเห็นช่องทางที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำงานของชาวราศีพฤษภก็ว่าได้นะครับขอให้ชาวราศีพฤษภนั้นตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นให้มากครับเพราะดวงชะตาการงานของคุณในเดือนกันยายนนี้ต้องบอกเลยว่าดีเอามากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการต่อยอดการงานที่คุณนั้นทำอยู่ให้ไปได้ไกลขึ้นกว่าเดิมหรือการที่จะทำสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีส่วนใครที่คิดจะเริ่มต้นในการทำงานทำสิ่งต่างๆในการหาอาชีพเสริมนะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นที่ดีโดยเฉพาะการเริ่มต้นนั้นถ้าคุณคิดจะทำกับพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีครับเอาละครับดวงชะตาการงานของชาวราศีพฤษภผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันว่าดวงชะตาการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเดือนกันยายนนี้ครับชาวราศีพฤษภในเรื่องการเงินนั้นต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังเอามากๆนะครับมาดูในเรื่องที่ดีกันก่อนครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภนั้นเกณฑ์การลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยทำได้นะครับในเดือนกันยายนนี้ดวงชะตาการเงินของคุณถ้าพูดถึงในเรื่องของการลงทุนการทำสิ่งต่างๆแนะนำให้ทำกับคนรักทำกับเพื่อนสนิทหรือทำกับคนในครอบครัวเท่านั้นนะครับถ้าเป็นนอกเหนือจากนี้ก็ควรจะต้องดูให้ดีและระมัดระวังให้มากนะครับในเรื่องของการลงทุนการทำสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเงินก็ต้องถือว่าถ้าเป็นกับบุคคลเหล่านี้ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้กำไรที่ดีนะครับแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นให้ระวังครับระวังในเรื่องของ การโดนโกงโดนเอาเปรียบนะครับหรือว่าการเจรจาต่อรองใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะไม่ราบรื่นจะไม่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างที่คุณนั้นคิดไว้หรือคาดการไว้นะครับให้ระวังจะมีปัญหานะครับในเรื่องเงินบางท่านเองต้องระวังในเรื่องของการเงินติดขัดด้วยนะครับในเดือนกันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการคนค้าขายนะครับคนทำธุรกิจส่วนตัวให้ระวังในเรื่องของการทุจริตการยักยอกนะครับหรือว่ามีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นนะครับในคนภายใต้ของคุณหรือว่าในคนที่คุณนั้นต้องร่วมงานด้วยหรือว่าหุ้นส่วนหรือว่าคนที่คุณนั้นเจรจาธุรกิจด้วยระวังในเรื่องของการโดนโกงโดนหลอกโดนเอาเปรียบในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะครับในเดือนกันยายนนี้ครับถ้าไม่ใช่คนที่สนิทชิดเชื้อจริงๆนะครับหรือว่าไม่ใช่คนในครอบครัวนะครับหรือว่าไม่ใช่คนรักที่คุณนั้นมั่นอกมั่นใจเป็นอย่างดีแล้วไม่แนะนำให้ชาวราศีพฤษภนั้นลงทุนกับใครหรือว่าใช้เงินหรือว่าทำธุรกรรมใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะครับรวมถึงการเงินในเดือนกันยายนนี้จะต้องมีวินัยทางการเงินให้มากนะครับแล้วก็ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะครับ เกณฑ์เดือนกันยายนนี้นะครับกับดวงชะตาการเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองกับคนเสียส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นให้ระวังให้มากครับในเดือนกันยายนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภนั้นโชคลาภไม่โดดเด่นแล้วก็ไปในทางที่ค่อนข้างจะแย่ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็นะครับเอาแต่พอสนุกเอาแต่พอดีแล้วกันนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีพฤษภผ่านพ้นไปก็เอาใจช่วยชาวราศีพฤษภนะครับขอให้มีวินัยทางการเงินแล้วก็นะครับใช้จ่ายอย่างระมัดระวังครับในเดือนกันยายนนี้นะครับเราจะมาดูกันต่อนะครับที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภครับเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภก็ว่าได้นะครับหงายไพ่ขึ้นมาแล้วล้วนแต่เป็นไพ่ที่พูดถึงดวงชะตาความรักที่ไปในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนที่คบหาดูใจกันอยู่หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วครับความรักความสัมพันธ์ในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีพฤษภนั้นก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับโดยเฉพาะคนโสดเนี่ยโดดเด่นเป็นพิเศษครับ มาดูในเรื่องของคนที่คบหาดูใจกันอยู่หรือคนมีคู่อยู่แล้วกันก่อนครับคนที่คบหาดูใจกันอยู่หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในเดือนกันยายนนี้จะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาช่วยนะครับให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักนั้นพัฒนาไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นใครที่ ไม่ได้ตัดสินใจอยู่ด้วยกันหรือว่ายังไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนที่คุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจนะครับตกลงปรงใจนะครับใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั่นเองนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับผ่านสถานการณ์ต่างๆเข้ามาคุณได้มองเห็นข้อดีนะครับบางอย่างนะครับของคนรักของคุณนะครับและทำให้คุณนั้นรู้สึกรักเขามากขึ้นในขณะเดียวกันข้อเสียที่คุณมองเห็นคุณก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านข้อเสียเหล่านั้นของคนรักของคุณได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่ โสดอยู่นะครับต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภที่โสดอยู่ในเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับไพ่หนึ่งถ้วยก็ดีนะครับไพ่แปดคทาก็ดีจะพูดถึงการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่และจะเป็นไปในทางที่ดีด้วยนะครับก็ถือได้ว่าบทสรุปในดวงชะตาความรักอย่างไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยเองก็สนับสนุนคนโสดนะครับเป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของความรักที่มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นและการเริ่มต้นครั้งนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับชาวราศีพฤษภทั้งหลายครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์นะครับของชาวราศีพฤษภครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนไม่ว่าจะมีคู่หรือคบหาดูใจกันอยู่นะครับหรือว่าเป็นคนที่ โสดอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าขอให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นไปด้วยความสุขครับเอาละครับดวงชะตาความรักจบไปก่อนหน้านั้นก็เป็นดวงชะตาการเงินและการงานนะครับขอให้คำทำนายในวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจและแผนที่ชีวิตสำหรับใครหลายๆคนที่มองหาคำตอบในหลายๆเรื่องของชีวิตนะครับส่วนคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นเครื่องเตือนใจนะครับให้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทครับและที่สำคัญครับจงจำไว้เสมอว่าการทำนายดวงชะตานั้นคือการที่เรานั้นได้มองเห็นแผนที่ชีวิตของเราในอนาคตนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วครับคนที่จะตัดสินใจเลือกเดินในเส้นทางใดๆก็ตามก็คือตัวของเราเองครับจงเลือกในแบบที่คุณเป็นสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ